Goal target ของเราวันนี้ก็คือ National People
สวัสดีจ้า
อุ้ย
อ่านตอนนี้เขากับไป
อ่านนี่ยังอ่านภาษายังอุ้ยแฟอุ้ยแฟชั่นเอาพี่ตาพี่ตา
กระแมแม่ไม่ว่างแม่ไม่อยู่
น้องโมไม่เห็นหน้ามันด้วย
แม่เขาไม่ได้หรอ
น้องโมอ่านแล้ว
ว่ายังไงคะ
คือ เราแอคว่ามันเป็นเพิ่งคำแรก
อ่า
แล้วเราก็อู้อู้ไปเลยเด้อคิดมันจะ คิดมันจะได้สนุกเอามา ถ้า reaction พี่แม่อู้ล่ะ reaction พี่เป็นแบบ
เฮ้ยคนเขาจะสงสัยว่าตกลงอร่อยจริงไหม
นี่เป็นไงบ้างคะ
อันนี้อร่อย
สเต็กบอก
ขึ้นมาค่ะขึ้นมาซึ่งน้องยังไม่ได้กิน
และ และ
แนะนำค่ะ
และ
เดี๋ยวเพิ่งรอให้แจมถ่ายด้วย
วี ตื่นเต้นเลยเหรอ
ค่ะ
พี่โอปออร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อุ้ยเซ็กซี่อ่ะวันนี้พี่โอปอเซ็กซี่มาก
เดี๋ยวโชว์
เออ
Oh my god.
ไปค่ะตอนนี้เรากินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเดินทางกลับนะคะ
ไป เออ มีของดีด้วยนะคะ
มันคืออะไรคะ
สายไหมแม่ป้อมค่ะ จ้างคนหิ้วมา ลูกสาวสั่งค่ะมันมีไปได้แต่ซื้อสายไหมมาให้ด้วยนะ
Goal target ของเราวันนี้ก็คือ National People
แรงมาก
เท่านั้น
national เลยเหรอคะ
Yes, I want speak
ซึ่งพี่เจมเป็น national ไหนดี
National and uh, Korea,
อู้
Japan and uh, Southeast Asia. Yes.
ซึ่งโคเรียไม่มีด้วยซ้ำหรือมีหมี
Taiwan
อ๋อ
โอ้ย
I love ค่ะ
Taiwan I มีไต้หวันค่ะ
อันนี้อันนี้คือที่ที่มาทำบุญจริงไหมคะเอาน้องมุกล่ะ
น้องมุกกดบัตรอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อโอเคค่ะไปค่ะสถานีต่อไปนะ
เออ Station.
โอ้ยอันนี้โดนหัว
แซมมี่
ค่ะ
เราได้ feel เลยนะ เราได้อันนี้เลยนะ engagement ที่เป็นในเรื่องของบรรยากาศรอบข้างของอยุธยาเมืองเก่าของแต่ก่อน
อุ้ย
โดยนั่งรถ
ใจ
เมือง
ตุก
อาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
เก่าของเราแต่ก่อน พี่อิงค่ะอยากให้พี่อิงจับกล้องหน่อยค่ะ
สักครู่ค่ะ
ซึ่งจะเปิดแล้วค่ะพี่อิงก็พูดไปเลยค่ะ
พูดอะไรคะ
เอออุ้ยแล้วแสงชาว ก็กำลังดู จี พี เอส อยู่ค่ะ อยู่ในโหมดจริงจังนะคะเดี๋ยวนี่ไงนี่เนี่ยรถที่พูดถึง
อ๋อ ตุ๊กเล็กอะนะ
เนี่ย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 เอา แล้วเมื่อแล้วเมื่อกี้แซมก็คือเอากล้องให้พี่อิง
ๆเดี๋ยวเลย
เออ ก็เพราะเธอไงก็เลยเลยไง
จับ แล้วแม่
เนี่ยหักตูดหักตูดเข้าหลังหน้าโรงเรียนอ่ะ
ฮะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย พอคุณแม่จับกล้องปุ๊บก็เลยเลยไปสี่กิโลค่ะตอนเนี้ย
ขอโทษแม่นะคะขอโทษสังคมค่ะขอโทษพี่ตาด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเราได้มาทัวร์บรรยากาศบริเวณรอบข้างของอยุธยานะคะ
วัดค่ะ
ในระยะทาง
เออ
สี่ กิโลเมตรค่ะ
จริงๆความจริงพี่กำลังปลอบใจทำอยู่ว่าไม่ให้รู้สึกผิดอุ้ยน้องโยยังไม่ได้ซีนเลยอ่ะ
เซ็กซี่ไม่ไหว
อุ้ย
มีหัวใจพิเศษเตรียมเอาไว้ให้คนพิเศษ
Oh my god.
มีรักจริงทุกเฟสจองวันนี้happy ทุกอย่าง
อุ้ย
ไม่มันมีวัดข้างในด้วย วัดที่อยู่ตรงนู้นน่ะ เดินข้ามไป
อุ้ยเอาที่เขาแสดงช้างไหม
จะดูช้างหรือจะดูผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์คะเลือกได้
ซึ่งเป็น
รู้ดีรู้ชั่วนะ แต่เธอหยุดไม่ได้เพราะจิตเธอไม่แข็งแรง
อืมเมื่อกี้พี่พิมพ์ว่าอะไรนะ
ก็คือจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยค่ะ ยังไม่ได้ถ่ายคอนเทนต์เปิดคลิปเลยเนาะ
มันลืมไปแล้วค่ะ
มันไม่มีละ สวัสดีค่ะ
พี่พิมพ์จะบอกว่าเดี๋ยวนี้แซมไม่ค่อยเปิดคลิปเองด้วยให้คนอื่นเปิดให้ด้วย
แล้วไม่พากย์เสียงเองด้วย
ไปค่ะคาเฟ่อย่างนี่โซนี่บอก
โทนี่อิเล็กสัน
บอแมน อ่า มาแล้วค่ะ อ้าว นะคะพี่เจมส์ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เขาจะมีการจับฉลากนะคะว่าใครจะได้รับเครื่องดื่ม
โอ้โห
หนึ่งแก้วนะคะเดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้นะคะ
อ่ะ
พี่ให้ใครจับนะคะ
ใครก็ได้
น้องเต๋ ซึ่งเป็นแซมซึ่งเป็นแซมไม่ก็
โยมมาส่งธงเลยนะพิมพ์อ่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้
รอลำวงเหรอ รอลำวงเหรอ
ซึ่งเป็น
น้องโย
ไปเลือกเลยเป็นเป็นสั่งคนแรกเข้าไป เดินเดินตามน้ำ
ไปพี่แซมเรากลับเลยค่ะว่า อารมณ์เสีย
เปิดรถ เปิดรถสิ
กลับเลยอารมณ์เสีย
สรุปเปิดคลิปยัง
เออพี่พิมเปิดคลิปให้ยัง
ไม่
เอาเปิดใหม่ค่ะให้พี่พิมเปิดคลิปให้นะคะ
ซูมเกินมันซูมเกิน และสวัสดีค่ะ วันนี้ ช่วยกันเปิดดิ
<laughs> สวัสดีเป็นภาษาเหนือเพราะในฐานะที่พี่พิมเป็นคนน่าน
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า มือนี่
บอกมือนี่มือนี่อีสาน
สวัสดีจ้า
Oh my god
โกหก แต่ท้องพ่อท้องแม่หมอก็ตะโกนคำว่าสวยออกมาเลย
คนเราน่ะ มั่นใจได้ แต่อย่ามั่นมากจนเกินไป
อุ้ย
ทำไมหน้าหนูมันแปลก
ๆเราใช้ไม่เป็นด้วยนะ
ทำไมหน้าหนูมันดูลอยๆของเขา
มาจ้ะเรามาดูนี่ค่ะ
Oh my god
ต่อไปพี่มอบรับรางวัล
ซึ่งโยได้กินฟรีด้วยซ้ำเออทำหน้าขิงทำหน้าขิงแล้วน้องโยไม่เคยโดนจับได้ด้วยซ้ำมีแต่พี่ที่ซ้อมจับแล้วมันได้ตลอด
หนูค่ะ
ซึ่งความจริง เออ และ อูมามิวัตันเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ปิ้งแก้วเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบห้าบาท
ร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะแต่ทำไมเราจับฉลากไม่ได้อันนี้งง เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปแห่นาคกัน
ไปวัดมหาธาตุ
ซึ่งไม่ได้ไปแห่นาคด้วยซ้ำ
จริงๆแล้วพี่คนที่ถือกล้องกำลังจะบวช
ค่ะพี่เจม
และแล้วนะคะแล้วก็สู่ถึงบรรยากาศ
สู่สู่ถึงบ่อันนี้คือร้อนมากเลยค่ะตอนนี้กำลังไปวัด ซึ่งเป็นวัดอีหยังก็ไม่รู้ค่ะ
วัดพระธรรมกาย
วัดพระธรรมกาย
ไม่วัด
อยู่กับพี่ น้องจะไม่ลำบาก
เออ
โอ้พี่เอาเงินเดือนของพี่
เออ
อยู่กับพี่น้องจะอยู่สบาย
นี่
อยู่กับพี่ลำบากฟรี Wi-Fi
อ้าวไปดัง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 มีกี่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 ดัง
มีกี่กี่
มีสองกี่ เอาพี่พิมบอกบอกคนดูหน่อยว่าต่อไปเราจะไปแล้วก็พี่พิมก็ปิดกล้อง
ต่อไปเราจะไปวัดมหาธาตุกันค่ะ
บอบอบอพูดพูดแบบคนเหนือ
อ่านตอนนี้เขาก็จะไป
อ่านนี่ยังอ่านภาษาอีสานอ่านภาษาอีสานเป็นคนไหนเป็นคนร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดบอก
เป็นคนผสมผสานเนาะ
เอาเหนือร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเขาจะไปต่อกันตีวัดพระวัดมหาธาตุนะจ๊ะไปจ้า
เอ๊ะ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน รจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย
และถึงวัดมหาธาตุแล้วค่ะ
พี่ตั้งฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้วันนี้เราได้มาวัดในหลายรอบสิบปีค่ะ
สิบปีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สิบปีเลยแต่ฉันก็ไม่ได้ทำบุญน่ะฉันไม่ได้เข้าวัดด้วยซ้ำ
พอดีสายสิญจน์เพิ่งเสื่อมค่ะเลยเลยเข้าได้
โอ้ ดวงตกว่ะ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์พูดดีๆนะคะระวัง harassment ในวัดนะคะ
อุ๊ยทำไมหน้าเราขาวมาก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่า
เพราะว่า Canon เอ็ม ห้าสิบ ค่ะ อุ้ยน้องมูพอเข้าวัดแล้วแสงสวยมากแกดู
ร้อน
เข้าวัดแล้วแสงสวยมากคือเหมือนคนมีบุญอ่ะพี่งงเลยอ่ะเห็นไหมเจ้าชายบรูไนตามหารองเท้าอ่ะก็ว่าอยู่รองเท้าเราหายไปไหน โอ้ย เป็นไรอ่ะพูดเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะน้องพิมพ์คือคนรักกันคือถอยไปไกลเลยนะคะคือเราไม่ชื่นชอบคนรักกันอ่ะ
การมาวัดนะคะ
อะไรนะคะ
ข้อควรปฏิบัตินะคะ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ปีนป่าย รักษาความสะอาด ไม่ขีดเขียน และไม่นั่งนะคะ
อืม
เพื่อการอนุรักษ์กันเนาะ จะได้มีให้ลูกหลานดูสืบไป
ใช่ ฮะอันนี้เป็นไกด์บอก
อ่าเป็นไกด์ช็อตหนึ่ง
พี่เจมส์พาอากาศเป็นยังไงคะ
อากาศก็รู้สึก แบบอ้าว ไม่มีอากาศแม้แต่จะหายใจเลยค่ะ แต่ว่าพื้นที่สวย
แต่สวยจริง
แล้วก็มีความสดงดงามตามท้องเรื่องปลาบู่ทองค่ะ
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา
พี่เจมส์เขาไม่ให้จำในวัดด้วยซ้ำ
หรอ แล้วกูต้องกั้น
แล้วพี่เจมส์จำแบบสุด
เขาไม่ให้จำในวัด แล้วกูต้องกั้นจนหน้าแดงตายเลยเหรอ เป็นความดันขึ้นมาเป็นไงอ่ะ
มาแล้วค่ะ นี่ ดี อุ้ยแฟอุ้ยแฟชั่นเอาพี่ตามพี่ตามพี่ตาม
ปีก็ทำไม่ได้ คริสอย่าหวังเลย
น้องพิมพ์เป็นไรมากปะออกไปเลย
ก็มีคนกางร่มให้หนอ
พี่จะอยู่ในร่มอย่างนี้ไหลมากปะ
แล้วกระเป๋าทำไมไม่สะพายเอง
เออ
เอามาเป็นอะไรกัน
เป็นไรอะ
ถ้าโสดก็ต้องเดินหน้าเมืองต่อไป
อุ้ย จีจี้น้องคนนี้มันแรงว่ะมันเป็นเด็กใหม่ที่แรงอะ
ทางนั้นที่มันเพิ่งเข้ามาเพิ่งจะผ่านโปรด้วยซ้ำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถึงบริษัทก่อนเอาหน้าจับมุดวอเตอร์บาร์
แรงมาก
แล้วตอนนี้เรากำลังจะถ่ายแบบ ภาพหมูนะคะ
ค่ะ
<laughs> ภาพหมูค่ะ
อ้าวแล้วไปไหนกันหมดอ่ะ
ภาพหมูนะคะ
ก็ไปถ่ายกันหมดเลย
เดี๋ยวเอากล้องมาตั้งตรงนี้ค่ะไหนตั้งได้บอ
จะดูกะ จะดู
เอออ๋อมันไม่ตือตรงกลางด้วยซ้ำค่ะพี่เจมันต้องตรงนี้ ใช่ไหมอ๋อตรงกลางไหมคะ ตรงกลางแหละมา หรือว่าเราจะพนมมือ พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
โอเค
อยุธยา เมืองเก่ามีเรื่องเล่าเชิญเข้ามาชมกันอยุธยา กรุงเก่าเกรียงไกรเคยสิวิไลอยุธยา วัดวาอารามงดงามอลามใจอยุธยา เชิญเข้ามาสัมผัสแล้วคุณจะประทับใจ
อันนี้คือที่ไหนคะเดี๋ยวให้แม่ช่วยอธิบายหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นตลาดขายของฝากหลังวิหารมงคลบพิตรนะคะ ใครมาแล้วใครจะไหว้พระก็ตรงไปวิหารเลยค่ะ
ค่ะ เออ
ถ้าใครไม่อยากไหว้พระก็มาซื้อขนมในนี้ค่ะ
ซึ่งที่นี่มีเอ่ออะไรที่เป็นโซเชียลดังในโซเชียลค่ะ
เยอะแยะค่ะแป๊บนะคะ ซื้อข้าวโพดให้ลูกก่อน
<laughs>
ยังไงคะ
ยังไงต่อคะแม่อธิบายต่อค่ะ
มีร้านเด็ดค่ะ
อ่าร้านเด็ดซึ่งเป็นกะละแมเหรอ
กระแมแม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่
แม่ให้เฝ้าร้าน
กะละแมไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่นะคะนี่ไงกะละแมกะละแมไก่แจ้กะละแมแม่ไม่อยู่คุณแม่สวัสดีค่ะขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
เอาห้าอันแล้วก็อันนี้อันหนึ่ง ได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อเก็บได้ห้าวันค่ะ
ไม่ถึงห้าวันหมด
แม่กินหมดเลยเหรอ
หมดเลย
ต่อไปเย็นนี้ก็หมดแล้วค่ะ
ไม่เหลือค่ะอ่าและนี่แม่ได้แล้วค่ะอันนี้คืออะไรคะแม่
กระแมแม่ไม่ว่าง แม่ไม่อยู่ แม่ไม่อยู่
เรียบร้อยค่ะแม่นี่คือ
ซื้อกระแมไปห้าร้อย
แรงเกินกะละแมห้าร้อยค่ะ
ยังไงยังไง พวกนั้น พวกนั้นคืออะไร
พี่ฟิล์มคือชิมไวน์ฉ่ำ
Oh my god
พี่ฟิล์มชิมไวน์ฉ่ำเหรอไหนซึ่งเมาไหมไม่เมาค่ะ
ไม่เมาค่ะเป็นไวน์เปรี้ยวหวาน
พี่ฟิล์มช่วยอธิบายรสชาติค่ะ
ก็เปรี้ยวๆหวานๆเหมือนน้ำผลไม้เลย
ลาพี่เป็นไงบ้างคะอ่ะเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะคะ
เจอกันทริปหน้าบายจ้า
ฮะปิดแล้วปะเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะคะอ้าวเดี๋ยวต้องสรุปบอก
สรุปเลย
สรุปว่า
สรุปทริปวันนี้เราก็ไปร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพรนะคะ
อืม
ร้านชาไทยเกล็ดหิมะ Oh my god อ่านว่าอะไรซุนนี่ซันนี่
ชื่อร้านว่า ซึ่งออกเสียงไม่ถูกด้วยซ้ำไม่รู้ว่าร้านเขาชื่อว่าอะไร
อ่านไม่ถูกด้วยซ้ำ ซันนี่
และ
แล้วว่าไปวัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุกับวัด
พนัญเชิง วัดพนัญเชิง
วัดพนัญเชิง
พนัญเชิง
พนัญเชิงแล้วนี่ปิดคลิปแล้วค่ะพี่พิมฝากให้คนมากดติดตามให้หน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ช่องอย่าง
zamburger
เนี่ยลาไปกับ ลาไปกับภาพที่น้องมุกกินอร่อยๆนะคะ
หนาว